ไปต่อกันที่ศูนย์อนุรักษ์มวยไทยกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ที่นี่เขาเปิดค่ายสอนศิลปะแม่ไม้มวยไทยศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวศิลปะประจำชาติให้กับบุตรหลานของกำลังพลและก็บุตรหลานของประชาชนที่อยู่รอบค่ายค่ะมีครูมวยของหน่วยซึ่งเป็นอดีตนักมวยไทยชื่อดังหลายคนนะคะที่ได้ผันตัวเองมาบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยรแปดพันสองเป็นผู้ฝึกสอนเป็นผู้ที่ถ่ายทอดศิลปะแม่ไม้มวยไทยตั้งแต่การไหว้ครูเลยค่ะการใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายในการต่อสู้ป้องกันตัวและอาจจะนำเอาความรู้นี้ไปใช้ในการชกมวยไทยสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในอนาคตได้ สำหรับการฝึกสอนศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นอีกหนึ่งนโยบายของกองทัพบกนะคะที่ต้องการส่งเสริมให้กำลังพลและประชาชนสืบสานอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวให้คงอยู่ต่อไป
อืม
นี่อันนี้การใช้เข่าค่ะแทงเข่าเข้าไปค่ะ
นี่นี่ นี่คนนี้คนนี้อาจจะเพิ่งฝึก
ค่ะ
เพราะดูยังเก้เก้กังกังอยู่แต่ตัวเล็กเมื่อกี้นี่แบบโอ้โหเข่าแบบแทงแหลมมาก
ค่ะ อ่าคือเริ่มต้นก็จะต้องมีการวอร์มร่างกายแบบนี้ก่อนค่ะ
โอ้โห นี่จริงจังเลยนะเนี่ยนี่ไม่ใช่ก็แบบเออเออเออนะนี่ฝึกอย่างกับนักมวยนี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ไอตัวเล็กคนนี้
ค่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะ นี่
โอ้นี่ฝึกวางแข้ง
ค่ะ
วางแข้งอย่างนี้
คือจะต้องฟันศอกยังไงถ้าโดนหนีบขาเอาไว้แบบนี้คือก็จะสอนตั้งแต่วอร์มร่างกายอุปกรณ์ค่ะสอนไหว้ครูด้วยสอนว่าจะต้องเตะยังไง
โอ้โห โอ้โห นี่จริงจัง
หมัดต้องออกยังไงขาแข้งต้องทำอย่างไร
นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
นี่นี่อ่า
นี่นี่ดูคนนี้คนนี้นี่แทง
อันนี้หมัดอาจไม่อาจไม่ถนัดแต่ถนัดเข่าแน่
แทงเข่าแทงเข่าโอ้โห
สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่และสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะการฝึกซ้อมมวยไทยที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเลยค่ะ